โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็ฝากทุกคนกด Subscribe กันด้วย แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเป็นทั้งหมดด้วยนะครับผม เพื่อติดตามเวลาผมลงคลิปจะได้แจ้งเตือนทุกคนแบบรวดเร็วนะทุกคน โอเคและยังไม่พอเราก็ยังมีระบบสมัครสมาชิกให้ทุกคนได้สมัครกันแล้วนะครับผม นี่เลยเริ่มต้นที่ 35 บาทนะทุกคนนะต่อเดือน แล้วก็ถ้าทุกคนแบบอยากสมัครแบบขั้นสูงสุดเลยก็น่าจะเป็นพรีเมียมนะทุกคนนะ เป็น 50 บาทต่อเดือนนะทุกคน ยังไม่พอทุกคนช่องทางติดตามมาแรกของผมเลยก็คือแฟนเพจ Facebook นะทุกคนนะ ช่องทางนี้ให้ทุกคนได้ติดตาม แล้วก็แจ้งข่าวสารจากผมเผื่อ YouTube ผมมีปัญหา หรือผมไม่ได้ไปโพสต์อะไรนั้น ก็สามารถมารับข่าวสารจากผมได้ที่นี่เลยนะทุกคนยังไม่พอทุกคนเรายังมีนี่เลยนะครับผมก็คือ IG ผมเองนะทุกคนสำหรับคนที่แบบอยากจะติดตาม IG ผมนะ จะเป็น IG บล็อกส่วนตัวนะทุกคนสำหรับคนที่อยากติดตามไว้แต่แนะนำไม่ให้ทักนะเพราะผมไม่ตอบ และยังไม่พอนะทุกคนเรายังมี TikTok ให้ทุกคนได้ติดตามกันด้วย แต่ผมไม่ค่อยลงอะไรหรอก แต่ก็อยากให้ติดตามไว้เผื่อมีวันหนึ่งผมลง ยังไม่พอทุกคนเรายังมี Discord YouTube Gamer นะทุกคนนะสำหรับคนที่อยากจะเข้ามาก็กดได้ที่ใต้ร่างคลิปนี้ของผมเลย โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปนี้กันเลยทุกคน Let's go man.
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.
โอเคก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม และในตอนนี้ก็อยู่กับผม jameschtv กันอีกเช่นเคยนะครับ โอเคทุกคนแล้วก็อยู่ในประเทศ DYS City กันอีกแล้วทุกคน วันนี้ผมไม่ได้มาพร้อมกับการฟาร์มเงินซื้อรถนะทุกคนนะ แต่ในคลิปนี้เรามาพร้อมกับการอัปเดตของประเทศนะทุกคนนะ ผมคิดว่าอัปเดตนี้เป็นอัปเดตที่สำคัญสำหรับใครหลายๆคนแล้วก็สำหรับผมด้วยนะ
Okay.
เป็นอัปเดตที่น่าสนใจมากเลยนะทุกคนนะ โอเคก็ก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้ ก็ฝากทุกคนกด sub กดไลค์แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะทุกคนนะเดี๋ยวจะบอกว่าพวกนี้มันฟรีนะทุกคนนะ มันฟรี เพราะฉะนั้นกดเลยทุกคน เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมคลิปดีกว่าคน let's go bro โอเคทุกคนนะก็สำหรับอัปเดตแรกนะทุกคน อัปเดตแรกก็คือเพิ่ม delay 3 วิสำหรับเบิกรถ ดึงรถ แล้วก็ยึดรถ ทุกคนก็แบบจริงอ่ะเปล่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทุกคน ผมก็จะพาทุกคนไปดูเลยว่ามันจริงหรือเปล่า เพราะผมก็ไม่รู้นะ ส่วนก็มีคนโทรมานะทุกคนนะ ก็คือหลานอาร์ตี้ของเรานั่นเอง ไอโยว่าไง เสียงไมค์ในเกมหายอีกแล้วนะ แบบนั้นเลยทุกคน เสียงไมค์ในเกมอาร์ตี้มันหาย รถผมอยู่ไหนวะ เอาอยู่นี่ไง เดี๋ยวผมจะไปลองนะทุกคนว่ามัน delay จริงก็เปล่า อัปเดตนี้อู้กระตุกกระตุก อุ้ยอุ้ย แหมกระแรงเกิน โอเคมาดูซิว่ามันจริงไหมเขาบอกว่าเบิกรถเก็บรถใช่ไหมทุกคนมาดูดิ
Okay.
นี่คือ3 วิไหนล่ะเขาบอกว่า ดึงรถอ๋อดึงรถแต่ไม่ได้หมายถึงว่าเก็บรถหมายถึงว่าถ้าเบิก3 วิใช่ไหมไหนผมลองสิ เออเฮ้ยจริงด้วย
Wow.
เอาวะ ถ้าเก็บอะ ปึ๊บทันทีถ้าเก็บ ถ้าเป็น FiveM นี่คือการมาพาวรถเนี่ย เสียตังค์นะทุกคนนะ เพราะฉะนั้น ระบบนี้น่าจะเพิ่มว่ะ เดี๋ยวบอกพี่ไบร์ทเพิ่มดีกว่า คนดูในช่องนี้บอก What the fuck พี่เจมส์เอาอีกแล้วเหรอตั้งแต่ฉลามไปแล้วนะอะไรเงี้ย ก็มันแบบอยากให้มันสมจริงไงจะได้ไม่ต้องเบิกรถอะไรบ่อยอะเนาะ มา เบิกรถ โอเคประมาณนี้ ไหนดูซิสำหรับอัปเดตที่2นะทุกคนนะอัปเดตที่2หรอ เป็นเพิ่มด่านมอเตอร์ไซค์ในกิจกรรมแข่งรถนะทุกคนอันนี้
Wow.
ก็ถือว่าเจ๋งนะทุกคนนะเป็นการเพิ่มด่านมอเตอร์ไซค์ถือว่าเจ๋งมากในกิจกรรมแข่งรถ โอเคก็สำหรับอัปเดตนี้ผมคงพาทุกคนไปดูไม่ได้นะเพราะว่า อัปเดตนี้มันยังไม่ถึงเวลานะถ้าคลิปนี้มันยังแบบไม่ถึงเวลาที่มันจะเป็นช่วงแข่งรถแล้วก็ไม่รู้ว่าในวันนี้จะเป็นกิจกรรมแข่งรถของรถอะไรอาจจะเป็น32 35หรือว่า เป็น34อะไรเงี้ยทุกคนอะไรประมาณนั้นแหละ แล้วก็มาดูนะทุกคนนะอัปเดตที่3ก็คือเพิ่มไอคอนลบเรือ
Wow.
จริงหรือเปล่าผมจะพาทุกคนไปดูเลยด้วยกันว่าจริงไหมนะก็เดี๋ยวเราไปดูจุดไอ้ทำงานตกปลากันก่อนดีกว่าเพราะว่าจะเป็นจุดเดียวที่สามารถแบบเบิกหรือเก็บเรือได้แบบแล้วก็อยู่ใกล้ที่สุดสำหรับผมณตอนนี้ จริงๆมันมีอีกที่หนึ่งแหละทุกคนที่สามารถเบิกเรือได้นะทุกคนก็คืองานดำน้ำนะทุกคน ถูกต้องแล้วก็จะเป็นงานดำน้ำนะ ถ้าคลิปนี้ผมพูดดูแปลกๆไปก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะทุกคนนะคือ มัน หายใจไม่ออกตันจมูกอะทุกคน ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพอยู่นะทุกคนนะเห็นว่าช่วงนี้มีโรคระบาดใช่ไหมล่ะทุกคนไอ้โรคไข้หวัดอะไรนี่แหละไข้หวัดใหญ่เหรออะไรเงี้ย ประมาณนั้นแหละทุกคน อ่ะ จริงๆได้ไหมทุกคนนะเห็นไหม เนี่ย ดูสิ ดูเห็นไหมทุกคน ก็เพิ่มมันจริงๆจะเป็นสีแดงนะผมว่าโอเค เป็นสีแดงเนี่ยโอเคมากเลย ถือว่าผมชอบ ก็รับอัปเดตที่3ก็ไปแล้วแล้วก็อัปเดตที่4นะเพิ่มส่วนหน้าโรงพยาบาลอันนี้ทุกคนน่าจะเห็นไปที่เรียบร้อยแล้วว่าเพิ่มส่วนหน้าไอ้ส่วนที่หน้าโรงพยาบาลเป็นยังไงเพราะว่าอัปเดตนี้ มันมาก่อนที่พี่ไบร์ทจะแจ้งประมาณ 2-3 อาทิตย์ได้เลยนะไม่2ก็3อาทิตย์ได้อะทุกคน ก่อนที่จะมีอัปเดตแจ้งเข้ามาทุกคนนะเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่า จริงๆจุดนี้ทุกคนน่าจะแบบ
Okay.
ดูกันเยอะแล้วแหละเพราะว่าผ่านกันบ่อยมากนะจุดเนี้ย เพราะมันอยู่ใกล้กลาดเลย อะไรแบบนี้ แล้วก็ส่วนมุมขวาล่างผมตอนนี้นะทุกคนนะคือแบบโอ้ไม่ไหวแล้วอย่างเงี้ยแบบ ตายแน่ๆเลยอย่างเงี้ยอะไรแบบเนี้ยทุกคนเพราะดูสิ หลอดนอนผมไม่ไหวจริงๆว่ะ แต่เดี๋ยวพาไปดูวันนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะได้ไปนอนด้วยเลยดีกว่าทุกคน
Okay.
ฮะ ก็ที่ผมพูดถึงคือสวนตรงนี้ทุกคนนะ แต่เอ๊ะเดี๋ยว มันเป็นอันใหม่นี่หว่าทุกคน อ๋อเป็นอันใหม่ เอ้ยสวยนะทุกคนสวยสวยจริงๆผมคิดว่าอันเก่าอะนะสิ มาเดี๋ยวพาไปชมเลยแล้วกัน โอ้
Wow.
สวยนะเนี่ย ว่าไม่ได้เลยทุกคน สวยจริงสวยจริง พี่ไบค์แกนี่มีความคิดสร้างสรรค์เนาะ ยอมรับเลย อือ ไหนดูสิเอ้ยสวยทุกคน มีน้ำตกด้วย แต่เสียดายเข้าไม่ได้ เข้าได้แปลก อึ๊บอ่ะ ไหนดูสิมีอะไรบ้างอ้าวร้านผมโทรมา เทสไมค์กันเลย อ่ะโหลโหลโหล
โหลไดีนยัง
เออได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
โอเคโอเคอยู่ไหน
โอเค อยู่ไอ้ใจไอ้อะไรวะไอ้สวนที่อัปเดตเข้ามาใหม่อ่ะกำลังพาคนดูมาดูเลยว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างเนี่ย โอเค ก็ตามมานะทุกคนนะเออเนี่ย สวยจริง ก็จะประมาณนี้นะทุกคนผมว่าผมต้องไปนอนแล้วทุกคนไม่ไหวละ
Okay.
เดี๋ยวแตกทุกคนเดี๋ยวแตกโอเคเดี๋ยวตัดภาพตอนผมนอนเสร็จแล้วกัน โอเคนะทุกคนนะผมก็นอนไปที่เรียบร้อยแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
ลุง
ว่า
ซื้อเหล็กหน่อยเหล็กผมหมดแล้ว
เลยก็เดี๋ยวหลังจากจบคลิปนี้แล้วกันเดี๋ยวไปขาย
อ่าเงินแดงด้วย
ไปทำอัปเดตก่อนไปทำอัปเดตก่อน โอเคนะทุกคนนะสำหรับอัปเดตต่อไปจะเป็น
อ่ะจกปูน ขายยา
กด E นะทุกคนนะกด E เพื่ออะไรนะเพื่อยกเลิกการทำงานนะผมจะมาทุกคนไปดูแล้วกันว่ามันได้จริงหรือเปล่าผมจะไปทดสอบสำหรับงานแรกเลย
เตรียมยามาไว้ในตัวแล้วเนี่ย5 เม็ด
ใจเย็นก่อน ก็จะไปดูกันว่า มันยกเลิกได้จริงไหมผมจะไปดูว่าจะยกเลิกได้จริงหรือเปล่าผมจะพูดซ้ำทำไมเนี่ย โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูงานไอ้มะเขือก่อนแล้วกันเอ้ยผม
อัปเดตอะไรอีกอะ
ไปดูงานก็ไปดูอันนี้ดิไอ้ดิสอะไรไง มีอัปเดตนี้ด้วยนะไอ้จุดอะไรนะเขาว่า เขาเรียกว่าเวลาเบิกรถแล้วดีเลย์3 วิอะ
อันนั้นดูอยู่
แล้วก็มียกเลิกงานด้วย อยากลองว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะไปทดสอบเนี่ย
เออกด E นะ
วันนี้ผมจะมาทดสอบยกเลิกงานนะทุกคนนะว่ามันได้จริงหรือเปล่า ไหนทดสอบซิมได้จริงไหม เฮ้ยได้จริงว่ะ ของแท้ได้นี่ เอ้ยอย่าขโมยรถอาร์ตี้คลิปนี้ไม่เสร็จ โอ้ทุกคนดู นี่หลานผมนะทุกคนนะเยี่ยมเลย แล้วก็ส่วนอัปเดตต่อไปจะเป็นเปลี่ยนท่าล็อกมือยกเลิกกระโดดปลดล็อก เต้ ไอเปลี่ยนท่าล็อกมือกับยกเลิกกระโดดปลดล็อกนี่คือยังไงวะ
อะไรนะ
อัปเดตมันเขียนว่าเปลี่ยนท่าล็อกมือแล้วก็ยกเลิกกระโดดปลดล็อก คือยังไง
ไอเปลี่ยนท่าล็อกมือน่าจะเปลี่ยนท่าล็อกมือตอนเดินตำรวจจับ
อ๋อ
ไอเลิกกระโดดปลดล็อกอะไรสักอย่างอะไรอย่างที่พี่พูดเมื่อกี้คืออะไรก็ไม่รู้
ใช่ไม่รู้เอาว่าข้ามอัปเดตนี้แล้วกันทุกคนข้าม แล้วก็อัปเดตจะแบบเปลี่ยนฟอนต์งาน เปลี่ยนฟอนต์งานเปลี่ยนฟอนต์งานเปลี่ยนฟอนต์งานคือยังไงวะ
ลองดูในแมป
เปลี่ยนฟอนต์งานเดี๋ยวดูแป๊บนึง
ไม่ดิดูในนี่มันเรียกว่าอะไรนะ
มือถือ
ใน เออ
ไหนดูซิทุกคนผมดูซิเปลี่ยนฟอนต์งานเปลี่ยนยังไง ตรง GPS เหรอไม่น่าใช่นะ ไม่รู้เดี๋ยวดูก่อน
ไม่เห็นมี
ตลาดเหรอ ไม่รู้สิสงสัย น่าจะอยู่ที่อันนี้มั้งตรงจุดงาน เอาว่าไม่รู้ก็ข้ามเลยละการสำหรับอัปเดตเนี้ยทุกคนนะข้ามอีกแล้ว แล้วก็อัปเดตต่อไปจะเป็นแก้ไข F3 รถชนอันนี้คือยังไงวะแก้ไข F3 รถชนเนี่ย F3 รถชน
ลองกด F ลองกด F3 แล้วเลือกท่าดู
ไหน อ๋อโอเค get ละ get ละ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบนะเพราะว่าไหนๆก็มีอันนี้ละอะไว้อะไรกัน อ๋อ get ละ get ละคือ
อ๋อก็ชน
มันจะเป็นการยกเลิกใช่ไหม
อ๋อมันจะยกเลิกท่า เอาใหม่สิ
สอบ ไม่เห็นยกเลิกเลยขับแรงๆดิ ไหนยกเลิก ไม่ยกเลิกเลย คือยังไงแก้ไข F3 รถชน หรือจะอยู่หน้า F3 หรือเปล่า แล้วเวลารถชนอย่างเงี้ยไหนลองสิ ไม่รู้ดิ เอาว่า
ว่าพี่จะตายก็วันนี้แหละ
ไม่รู้อัปเดตนี้ จริง อัปเดตต่อไปจะเป็นการแก้ไขเวลาล้ม AirDrop จาก1นาทีเป็น3นาทีอันนี้เราไม่ต้องทำทดสอบหรอกว่ามันไม่มี AirDrop นะคนดูนะมันก็จะประมาณนั่นแหละส่วนอัปเดตสุดท้ายนะทุกคนนะจะเป็นการแก้ไขชุดดำน้ำชื่อไม่ขึ้นเดี๋ยวนะชุดดำน้ำมีชื่อด้วยเหรอวะ
ตอนแรกอะชุดดำน้ำอะชื่อมันไม่ขึ้นไง
อ๋อ
แก้ให้ชื่อขึ้น
โอเค ก็จะประมาณแหละสำหรับอัปเดต ก็สำหรับอัปเดตในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เลยละกัน ก็พาทุกคนไปดูทุกอย่างได้ไม่หมดหรอก เพราะว่ามันก็จะมีประมาณนี้แหละเนาะสำหรับอัปเดต ถ้ายกให้เป็นไฮไลท์นะทุกคนนะ ไฮไลท์ก็คือเพิ่ม delay 3 วินาทีกับ
เติมน้ำมัน
กด E ยกเลิกการทำงานนะทุกคนนะ
น้ำมันจะหมด
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใน part หน้าแล้วกัน บ๊ายบาย